สวัสดีครับเพื่อนๆโค้ชพลคนข่าวครับ คลิปนี้ก็จะมาประมวลผล การไลฟ์สดเมื่อคืนนี้กับพระอาจารย์สันตินะครับ ก็ปรากฏว่ามีหนุ่มนิรนามขึ้นมาครับ คนหนึ่งครับ ชื่อพี่หนุ่มครับ เขาขึ้นมาพูดอะไรบ้างนั้น ก็เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ไปกันเลยครับ
ก่อน
สวัสดีครับ
ลองคุยสัก4-5 นาที
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
ลองคุยสัก4-5 นาทีก่อน
ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นมัสการพระอาจารย์ครับ และสวัสดีคุณโค้ชคุณ
ครับผม
สาธุสาธุนะสาธุ
ครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
สาธุ
เห็นพี่หนุ่มตั้งแต่วันนั้นแล้วครับครับครับ
ครับ เสียงมันแทรก ครับ นิดหนึ่งครับ
อืม
คือผมอย่างแรกคือ ครับคือเข้ามาให้กำลังใจก่อนครับ คือให้กำลังใจทั้ง
อ๋อเข้ามาให้กำ
อืม
ช่องแล้วก็พระอาจารย์ครับ
อืม
โอ้สาธุบุญรักษา
ครับครับครับ
แต่ แล้วก็คือไม่อยากให้หวั่นไหวกับ ผมรู้ว่ามันมีกลุ่มของ FC ทางนู้นนะครับเขาพยายาม
ครับผม
ทำลายโดยใช้วิธีการเข้ามาด้อยค่า หรืออะไรประมาณนี้ทำให้เราหวั่นไหว
อ๋อครับครับ
แต่ผมเห็นเจตนาของพระอาจารย์แล้วก็ทางช่องแล้ว
อืม
ครับ
ว่าเพื่ออะไร คือหรือแม้กระทั่งกองทัพธรรมของท่านอาจารย์อนันตชัยครับผมก็เห็นเจตนาแล้ว
ครับ ครับ
คือ
อืม
บางที ผมขอเรื่องพระเทวทัตเนาะตอนดึงคนออกไปครับ จากพระพุทธเจ้า
ใช่ใช่ใช่
มันบางทีมันก็ใช้เวลาในการดึงกลับ
ใช่
แล้วก็ขอให้ยึดมั่นใน
นาน
อืม
ความ เรามองภาพรวม
อือฮึ
เราไม่ได้ ต้องใช้เวลาครับอาจจะต้อง กระทบกับปัญหาโดนพวกเขาจู่โจมหรืออาจจะไม่เข้าใจในช่วงแรก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ
อืม
แต่ในระยะยาวครับ เขาจะเห็นเจตนาของพวกเราว่า
ครับ
จารีตประเพณีหรือแม้กระทั่งการสอนครับ มัน เราออกมาปกป้องพระศาสนา
ครับ อืมใช่
แล้วก็แต่ว่าเสียงผมสะท้อนเนาะเดี๋ยวผม
ใช่
มันต้องปิดอะไรไหมครับ
เอ๊ะไม่สะท้อนนะ
อืม
ฟังผมไม่สะท้อนนะ
ไม่สะท้อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับพระอาจารย์สันติสะท้อนไหมครับ
ทีนี้ก็ผมก็อยากให้กำลังใจทั้งพระอาจารย์แล้วก็กล้องนะครับ
ไม่ฟังได้ฟังได้
อ๋อ
เพราะว่าผมดูแล้วแหละมันมีเขาเข้ามาโจมตีตลอด
ครับ
แล้วก็พอผมมาได้ฟังเรื่องว่าเขาคนคนนึงเนี่ย
อา ครับ
มี อะไรนะเขาเรียกมีแอดมินถึง50-60 คนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติ
60 คน
อืมเยอะ
นะ
ใช่ใช่
แล้วผม
ใช่ใช่
ค่อน
ไม่
แล้วช่อง
ข้าง
ปกติ
เขามีเยอะด้วยนะช่องของเขาเนี่ยมีช่องเยอะด้วยนะ
ครับแล้วก็
อืม
ครับ การเวลามันเคยเกิดขึ้นมา2 ปีที่แล้วก่อนที่จะมีกองทัพธรรมก็มีเรื่องของหลวงปู่แสงนะครับ
อืม เออใช่ใช่
อืมใช่ใช่
พอจำได้ไหมครับ พอจำได้เนาะ
จำได้จำได้
ทำได้
ของเรื่องหลวงปู่แสงเนี่ย พอ ตอนที่ พวกนั้นอ่ะเขาทำ ก็ทำให้คนโจมตีพระ
ใช่
คือเราคือบริบทของคน
อือฮึ
ของคนกลุ่มพวกนี้กลุ่มนี้นะครับคือเขาใช้คำว่าพระ
อือฮึ
เขา เหมารวม เขาจะพยายามเหมารวม
ใช่เหมารวม
คือมันการด้อยค่าศาสนาโดยการเหมารวม
ใช่
คือมัน
ใช่ใช่
ในทุกสังคมในความคิดผมนะครับท่านอาจารย์แล้วก็พิธีกร
ถูก
ครับ
ผมคิดว่ามันมีและดีและไม่ดี
อืม
ถูกไหมครับมีดีและไม่ดี
ครับ ถูกถูกถูก
แต่ว่าปัญหาของพวกเขาอะครับ เดี๋ยวนะครับผม
อ่า ปัญหาใหญ่ก็คือ
คือปัญหาคือ
ด้อยค่า ให้เสียเป็นภาพรวม
เขาจะบอกว่าแล้วทำไมกองทัพธรรมหรือว่าพวกเราไม่ไปดูแลพระ
อืม
ที่ ทำผิดวินัยบ้างไปมีเมียมีลูกเขาใช้คำว่าพระ
อืม
ผมก็บอกหลายครั้งแล้วว่าเราอย่าเหมารวมผิดก็ว่ากันตามผิด
ครับ อืม ครับ
หรือแม้กระทั่ง
อืม
ทำไมเราไปโจมตี คนที่ออกมาสอนธรรมตอนเนี้ย ทำไมเราไม่ไปดูพระอย่างนั้นบ้างคือผมอยากให้เราคิดอย่างนี้ครับว่า
อ่า อืม
บางทีเนี่ย กฎวินัยสงฆ์ก็มีเมื่ออยู่ในเพศฆราวาสของพระเนี่ย แม้กระทั่งประชาชนนะครับประชาชนน่ะ
ครับ
ถ้าโดนกฎหมายเรายังต้องมีพนักงานสอบสวนยื่นฟ้องอัยการแล้วก็ให้ศาลตัดสินมีขั้นตอน ใช่ไหมครับ
ครับ
เมื่อพระท่านทำผิดเราก็มีพระวินัยใช่ไหมครับมีพระ
ใช่
เข้ามาตรวจสอบอยู่แล้ว
อืม
แต่มันอาจจะไม่ทันใจแค่นั้นเอง ถูกใช่ไหมครับแต่ว่าคำพูดที่ของเราพูดไปโจมตีพระแล้วเนี่ย
ครับ
หรือแม้ด่าตอนนี้ด่าพระสงฆ์ไปเนี่ย มันไม่ได้ดีกับศาสนาเลยพระอาจารย์ ตอนนี้ครับไม่ดีเลย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ย
ครับ
อืม
เราลองคิดดูตอนนี้ครับ ตอนเนี้ย ผมเคยได้ยิน อาจารย์น่าจะรู้จักพระอาจารย์หลวงพ่อสังวาลเขมโกครับ ที่ท่านเคยพูดไว้เรื่องหนึ่งว่า
อ๋อรู้เคยไปอยู่กับหลวงพ่อสนองมา ใช่ใช่
ต่อไปจะมีเรื่องสงครามพระผมมาเริ่มคิดเรื่องนี้แหละ
อืม
อืม
ตั้งแต่มีคนมาฆราวาสสอนธรรมทำให้การแตกแยกครั้งนี้เป็นสังฆเภทที่ร้ายแรงมากๆเลย
ครับ
อืมร้ายแรง
ร้ายแรงมาก ร้ายแรงมากมันแทรกซึม
ใช่ใช่
คนยุคใหม่ยุคเก่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีโซเชียล
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
วันนี้นะครับวันนี้เราลองคิดดูดีว่ามันแทรกซึมลงไปตั้งแต่เด็ก จนผู้ใหญ่
อืม
และปัญญาคนเนี่ยไม่เท่ากัน ขาดการวิเคราะห์
ใช่ใช่
ไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เท่าครับพอขาดการวิเคราะห์เนี่ย แล้วมีอคติ ถ้าใครเข้ามาแทรกเรื่องฆราวาสสอนธรรมปุ๊บ
อืม
ครับ
แม้กระทั่งกองทัพธรรมที่เขาสร้างผล สร้างคุณความดีมาตั้งแต่หลวงปู่แสงนะครับ
ครับ
แล้วไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาทันทีนะ จะมีคนกลุ่มหนึ่ง ก็คือ ช่วยทุกอย่างเอาแหละแต่ว่า เราแต่ถ้าเรายังมั่นคงอยู่นะครับพระอาจารย์ผมก็ยังคิดว่า
ครับ
อืม
เราไม่หวั่นไหวอย่างช่องพระอาจารย์ทำครับผมก็สาธุด้วยแต่ช่องลุงช่องเนี้ยที่ทำครับแล้วออกมาแบบเนี้ยผมก็อนุโมทนาบุญด้วยเพราะว่ามันเป็นการปกป้องพระศาสนา ยิ่งฟังพระอาจารย์วันนั้นว่าที่พระอาจารย์ออกมาเนี่ย ถ้าเราไม่ออกมาเลยเนี่ยเราจะปล่อยเฉยกันเหรอกับเรื่องแบบนี้
อืม
เราจะปล่อยเฉยเหรอซึ่งผม
ใช่
ใช่
ว่าผมก็เลยอยากเข้ามาคุยตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วล่ะครับ ว่าผมอยากให้กำลังใจว่ามาถูกทางนะครับไม่ใช่ผิดทางแต่ว่า
อา ครับ
อืมสาธุ
ถ้าเราไม่เป็นจุดเริ่มมันจะไม่มีคนเริ่มเลยก็อยากจะได้ช่องของพระอาจารย์
ใช่
ใช่ใช่
หรือช่องเนี่ยครับ โค้ชพลเนี่ยที่ทำแบบนี้ครับ
ครับ
มันไม่ใช่ว่าคนดูมากหรือน้อยนะครับแต่มันกำลัง เรากำลังให้ความรู้เรากำลังให้เหตุและผลว่าการกระทำของเขาเนี่ยมัน
ช่วยคน
อืม
ถูกหรือผิด
ใช่
อย่างเรื่อง สรีระเนี่ยนะครับ ถ้า
ใช่ใช่โอ้นี่อันนี้ร้ายแรงมากร้ายแรง
ว่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ครับ
อืม
ทีนี้ผมขอพูดอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
สรีระเนี่ยนะครับ นี่เป็นเชิงประจักษ์ ถ้าสมมุติว่ามันผมไม่ได้ว่าใครนะถ้าสมมุติเขาบอกว่า อัฐิพระธาตุเนี่ยเชื่อได้ยังไงว่าเป็นของพระองค์นั้นพระองค์นี้พระอรหันต์เอาอะไรพิสูจน์
ใช่
แต่ศพ
อืม
หลวงพ่อสดอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อฤาษีอย่างเงี้ยครับ หลวงปู่หงส์อย่างนี้นะครับ
อืม
ครับ
เนี่ยเป็นเชิงประจักษ์ ว่าเป็น ศพของท่านเลย เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราผมว่ามีพระธาตุมาสักอันหนึ่ง
ใช่
เรายังต้องมานั่งวิเคราะห์ว่าพระธาตุนะเป็นแค่
อืม
กระดูกใช่ไหมครับใช่หรือไม่ใช่เราใช้ความเชื่อล้วนๆ
ใช่
แต่ศพ
อืม
ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ผมยกเลยเพราะว่าผม
สังขาร ใช้คำว่าสังขารดีกว่า
นับถือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อืมใช้ว่าสังขาร
ตอนนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเรากราบสรีระคือคุณความดีของท่าน
ใช่
คำสอนของท่านพอเราปฏิบัติตามคำสอนของท่านจากใจของเราที่มันเจือด้วยกิเลสอยู่แล้วยิ่งมาเจอคนปลุกแบบโค้ดแบบฆราวาสสอนธรรมเนี่ยครับมันปลุกสิ่งที่อยู่
ครับ
เลย <coughs> เลยก็คือ
<chuckles>
ไปกระตุก <laughs> ความอคติหรือว่าไปทะเลาะกันนะครับแต่พอเราไปศึกษาของคุณความดีอย่างหลวงพ่อผมยกตัวอย่างอย่างหลวงพ่อในสีที่ศพไม่เน่านะครับพอเราไปกราบเราไปก็นึกถึงคุณความดีท่านและ
อืม
ศพ สรีระของท่านนะครับก็ยืนยันได้ว่านี่คือท่าน 100% ไม่ต้องเอาว่าเผาแล้วเหลือกระดูกท่านใช่ไม่ใช่ไม่ต้องพิสูจน์
อืม
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้มันเป็นสิ่งความดีด้วยซ้ำ
ใช่ อืม
แต่ใจของคนเราเนี่ยมันไม่ละเอียดเท่ากัน คือไปมองว่า หรือแม้กระทั่งอ้างคำว่า
ลูกศิษย์เขาไปหา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาว่านะ
ครับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเราจะเอาไว้อย่างหนึ่งแต่เนี่ยครับเชิงประจักษ์ก็คือศพของท่านนี่คือเชิงประจักษ์
อืม ประมาณ
ไม่ต้องไปนั่งวิทยาศาสตร์ว่า
ใช่ใช่
อัฐินั้นเป็นของท่านหรือไม่ใช่ไหมครับ
อืมถูกถูก
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วทีนี้ พอสมมุติว่าผมเอากระดูกมาแล้วมีคนที่สอนทำอาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้มีคนไหนก็แล้วแต่บอกว่าคุณไปไหว้กระดูกคุณเชื่อได้ยังไงว่ากระดูกชิ้นนั้นอ่ะเป็นของพระอานนท์พระโมคคัลลาใช่ไหมครับเกิดมีคำถามอย่างนี้
อืม
แล้วหรือว่าเป็นของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจริงหรือเปล่าแต่อันเนี้ยก็เป็นใช่แน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ครูบาอาจารย์ที่ท่านทำไว้น่ะ
อืม
ท่านเป็นผู้บรรลุแล้วท่านรู้ว่าอนาคตเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นท่านทำเพื่อประโยชน์คนรุ่นหลัง เราได้กราบไหว้และสรีระท่านแล้วก็
อืม
ถ้าเราเกิดมาเกิดผ่านไป100 ปีเนี่ยเราก็ยังมีประวัติท่านอยู่ว่าท่านทำคุณความดีอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ เราได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมทุกคืน2 ทุ่มนะครับพบกับผมพระอาจารย์ตันติและพระมนัสด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พุทโธน้อยครับ